สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่รายการ Money Today ทันโลกการเงินค่ะ ทักทายทุกท่านนะคะ สี่ทุ่มคืนวันพฤหัส ยี่สิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก อยู่กับดิฉันนะคะ แนส ที่คำพรอยู่กำเนิดค่ะ คืนนี้มีหลายประเด็นที่ทั้งต้องจับตาแล้วก็น่าสนใจมาฝากกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของวิกฤตอสังหาริมทรัพย์ในจีนค่ะ ล่าสุดยังคงลุกลามบานปลาย ล้มไปอีกเจ้าแล้วค่ะ เป็นใครอย่างไรรอติดตามกันนะคะ รวมถึงเรื่องของวิกฤตทะเลแดง ซึ่งเป็นเส้นทางขนส่งสินค้าสำคัญของโลกใบนี้ จะแก้ไขอย่างไร แล้วมีผลกระทบต่อต้นทุนสินค้ารวมถึงสินค้าในบ้านเราหรือไม่นะคะ ก็ต้องรอฟังกัน และเรื่องของราคาข้าวนะคะ ที่ยังคงพุ่งแรงไม่หยุด แต่ละอย่างรอฟังกันได้ในค่ำคืนนี้ค่ะ แต่ว่าเรื่องแรกนะคะ ไปดูที่ประเทศจีนก่อนค่ะ วิกฤตอสังหาริมทรัพย์ในจีนนะคะ ยังคงมีผลกระทบอย่างต่อเนื่อง ล่าสุดมาอีกเจ้าหนึ่งแล้วค่ะ ไชน่าเอาหยวนกรุ๊ป บริษัทพัฒนาอสังหาริมทรัพย์ของจีนนะคะ ที่เผชิญกับปัญหาผิดนัดชำระหนี้ ยื่นคำร้องต่อศาลแขวงนิวยอร์กของสหรัฐค่ะ เพื่อขอพิทักษ์ทรัพย์ตามมาตรา สิบห้า ของกฎหมายล้มละลายนะคะ เพื่อขอให้ศาลสหรัฐอนุมัติการปรับโครงสร้างหนี้ในต่างประเทศ แล้วก็เพื่อป้องกันการถูกดำเนินคดีตามกฎหมายด้วยค่ะ ซึ่งบริษัทไชน่าเอาหยวนมีหนี้สินพร้อมดอกเบี้ยในต่างประเทศทั้งสิ้น หกพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐนะคะ ณ สิ้นปี สองพันห้าร้อยสิบห้า แล้วก็กำลังดำเนินการปรับโครงสร้างธุรกิจในฮ่องกง ในหมู่เกาะเคแมน แล้วก็หมู่เกาะบริติชเวอร์จิน หลังจากที่บริษัทนั้นตัดสินใจไม่จ่ายหนี้ในปีที่แล้วหรือว่าปี หกห้า นั่นเองค่ะ ขณะที่สำนักข่าวบลูมเบิร์กนะคะรายงานบอกว่าขณะนี้หุ้นกู้สกุลเงินดอลลาร์ของบริษัทไชน่าเอาหยวนถูกควบคุมภายใต้กฎหมายของรัฐนิวยอร์กแล้วค่ะ นับตั้งแต่วิกฤตหนี้สินในภาคอสังหาริมทรัพย์ของจีนนะคะที่เกิดขึ้นมาตั้งแต่ช่วงกลางปี หกสี่ ค่ะ บริษัทอสังหาริมทรัพย์หลายแห่งที่มียอดขายบ้านรวมกันในสัดส่วน สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของยอดขายบ้านทั้งหมดในจีน เจอกับปัญหาการผิดนัดชำระหนี้นะคะ ซึ่งส่วนใหญ่ก็จะเป็นบริษัทที่เป็นอสังหาริมทรัพย์ของเอกชนค่ะ ที่มีเรื่องของปัญหาการเงินนะคะ สถานะการเงินถูกสั่นคลอน หลังจากที่รัฐบาลจีนได้ออกมาตรการควบคุมภาวะร้อนแรงของภาคอสังหาริมทรัพย์นั่นเองค่ะ ยังอยู่ที่จีนนะคะ ต่อไปต่อกันที่ธุรกิจการค้าการขายระหว่างจีนและสหรัฐกันบ้างค่ะ อย่างที่หลายคนทราบกันว่าสหรัฐมีการทำสงครามหรือว่ากีดกันทางการค้ากับจีนในแง่การส่งออกเทคโนโลยีขั้นสูงนะคะ โดยกล่าวอ้างว่าจีนจะเอาเทคโนโลยีขั้นสูงไปทำอาวุธร้ายแรง แต่ไม่ใช่สำหรับสินค้าประเภทอื่นค่ะ ล่าสุดบริษัท โบอิ้ง ของสหรัฐนะคะ ได้ส่งเครื่องบินลำใหม่ให้กับจีนแล้วค่ะ หลังจากที่ถูกระงับมาตั้งแต่ปี หกสอง เลยค่ะ โดยเรื่องนี้นะคะนิตยสาร The Air Current รายงานค่ะบอกว่าบริษัท โบอิ้ง ผู้ผลิตเครื่องบินรายใหญ่ของสหรัฐนะคะได้รับความเห็นชอบในขั้นตอนสำคัญจากหน่วยงานกำกับดูแลด้านการบินของจีนเพื่อได้รับอนุญาตให้เริ่มทำการส่งมอบเครื่องบินรุ่น เจ็ดสามเจ็ด แม็กซ์ ให้กับจีนอีกครั้งหนึ่งค่ะหลังจากที่ โบอิ้ง ถูกระงับการส่งมอบเครื่องบินรุ่นดังกล่าวเป็นเวลานานถึง สี่ ปีนะคะคือตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ค่ะหลังจากที่เกิดอุบัติเหตุเครื่องบินตกถึง สอง ครั้งแล้วก็โดนสั่งห้ามขึ้นบินทั่วโลกเลยนะคะโดยจะต้องได้รับการอนุมัติจากคณะกรรมการเพื่อการพัฒนาและปฏิรูปแห่งชาติของจีนหรือหน่วยงานที่เรียกว่า เอ็น ดี อาร์ ซี ค่ะทั้งนี้ โบอิ้ง มีการแถลงนะคะบอกว่าเรายังคงสนับสนุนลูกค้าของเราในประเทศจีนและเราพร้อมที่จะส่งมอบเครื่องบินให้กับลูกค้าเมื่อถึงเวลาที่เหมาะสมค่ะซึ่งการที่มีการกลับมาส่งมอบเครื่องบิน เจ็ดสามเจ็ด แม็กซ์ ให้กับจีนอีกครั้งหนึ่งนะคะของ โบอิ้ง ครั้งนี้ก็ถือว่าเป็นโอกาสสำคัญค่ะที่ตลาดการบินที่สำคัญที่สุดของโลกนะคะโดย โบอิ้ง ก็คาดการณ์ว่าการส่งมอบเครื่องบินให้กับจีนจะมีสัดส่วนมากถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของอุปสงค์เครื่องบินทั่วโลกจนถึงปี สองพันห้าร้อยแปดสิบห้า นู่นเลยค่ะ พาคุณผู้ชมไปต่อที่สถานการณ์เรื่องของวิกฤตทะเลแดงกันบ้างค่ะเป็นเส้นทางขนส่งทางเรือที่สำคัญที่สุดแห่งหนึ่งของโลกเลยนะคะถามว่าตอนนี้แต่ละประเทศมีท่าทีหรือความเคลื่อนไหวอย่างไรบ้างเพราะว่ากังวลนะคะว่าจะส่งผลกระทบต่อต้นทุนสินค้าถ้าหากเรือต่างๆต้องเลี่ยงในการแล่นไปยังเส้นทางอื่นไปดูที่เกาหลีใต้เลยค่ะเกาหลีใต้บอกว่าพร้อมที่จะหนุนต้นทุนโลจิสติกส์รับมือวิกฤตทะเลแดงที่กดดันห่วงโซ่อุปทานโลกค่ะโดยเรื่องนี้นะคะนายคิมบยองฮานรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเศรษฐกิจและการคลังลำดับที่หนึ่งออกมาระบุค่ะบอกว่าเกาหลีใต้จะยกระดับการเฝ้าติดตามผลกระทบของสถานการณ์ตึงเครียดในทะเลแดงหลังจากที่กลุ่มกบฏฮูตีในเยเมนเดินหน้าโจมตีเรือในพื้นที่อย่างต่อเนื่องนะคะเพื่อกดดันให้อิสราเอลยุติสงครามกับกลุ่มติดอาวุธฮามาสชาวปาเลสไตน์ในฉนวนกาซาพร้อมทั้งประกาศนะคะว่าจ่ายเงินอุดหนุนด้านต้นทุนโลจิสติกให้แก่บริษัทต่างๆที่รับผลกระทบจากวิกฤตดังกล่าวค่ะสร้างความกังวลใจต่อห่วงโซ่อุปทานโลกนะคะทำให้ค่าขนส่งสินค้าและราคาน้ำมันโลกแพงขึ้นอย่างรุนแรงค่ะและยืนยันนะคะว่าสถานการณ์ตอนนี้ยังไม่ได้ส่งผลกระทบต่อผู้ส่งออกแล้วก็นำเข้าเกาหลีใต้มากนักนะคะแม้ว่าบริษัทขนส่งสินค้าบางแห่งต้องเปลี่ยนไปใช้เส้นทางอื่นในการขนส่งก็ตามค่ะจากเกาหลีใต้นะคะกลับมาดูที่เรื่องราวเกี่ยวกับบ้านเรากันบ้างค่ะพูดถึงราคาข้าวจะเห็นว่าปีนี้ราคาข้าวค่อนข้างจะร้อนแรงนะคะแล้วก็มีการพุ่งแรงที่สุดในระดับรอบ สิบห้า ปีเลยค่ะโดยเป็นการรับความต้องการสูงนะคะดันเงินเฟ้อด้านอาหารค่ะสมาคมผู้ส่งออกข้าวไทยระบุนะคะว่าราคาข้าวขาว ห้าเปอร์เซ็นต์ ของไทยเราซึ่งเป็นมาตรฐานของราคาข้าวเอเชียนั้นพุ่งขึ้นไปถึง สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะสู่ ห หกร้อยห้าสิบ ดอลลาร์สหรัฐต่อตัน ในวันพุธที่ ยี่สิบ ธันวาคมที่ผ่านมา เมื่อเทียบเป็นรายสัปดาห์ ถือว่าตัวเลขนี้เป็นระดับที่สูงที่สุดเลยนะคะ นับตั้งแต่ตุลาคมปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด หรือเรียกว่าสูงที่สุดแพงที่สุดในรอบ สิบห้า ปีเลยค่ะ โดยได้แรงหนุนมาจากความวิตกกังวลว่าอุปสงค์ข้าวนั้นจะเพิ่มขึ้น แล้วก็ผลกระทบต่อปรากฏการณ์เอลนีโญนะคะ ทำให้อุปทานข้าวตึงตัวมากยิ่งขึ้นค่ะ โดยข้าวก็ถือว่าเป็นอาหารหลักนะคะ สำหรับประชากรหลายพันล้านรายในทวีปเอเชียแล้วก็แอฟริกาด้วยค่ะ ทางสำนักข่าวบลูมเบิร์กนะคะรายงานบอกว่าครั้งก่อนที่ราคาข้าวพุ่งสู่ระดับดังกล่าวเมื่อช่วงต้นเดือนสิงหาคมที่ผ่านมาหลังจากที่อินเดียซึ่งเป็นผู้ส่งออกข้าวรายใหญ่ที่สุดของโลกสั่งจำกัดการส่งออกข้าวแล้วก็สภาพอากาศแห้งแล้งนะคะก็ถือว่าบั่นทอนผลผลิตข้าวไทยด้วยค่ะ ทางด้านอินเดียว่าอย่างไรกันบ้างนายกรัฐมนตรีนเรนทราโมดีแห่งอินเดียนั้นก็กังวลค่ะเรื่องของเงินเฟ้ออาหารนั้นพุ่งสูงขึ้นเช่นกันเนื่องจากเกรงว่าจะส่งผลกระทบต่อคะแนนเสียงก่อนที่อินเดียนั้นจะมีการจัดการเลือกตั้งทั่วไปในปีหน้านี้นั่นเองค่ะซึ่งต้นทุนข้าวสูงขึ้นแม้ว่าอินเดียนั้นจะมีการจำกัดการส่งออกแล้วนะคะรวมถึงเก็บเกี่ยวผลผลิตได้ดีโดยทางกระทรวงอาหารอินเดียระบุนะคะว่าอินเดียนั้นมีข้าวในคลังจำนวนมากค่ะราคาข้าวรายปีนั้นสูงขึ้นประมาณ สิบสองเปอร์เซ็นต์ ในช่วง สอง ปีที่ผ่านมาและทางเจ้าที่เองมีการไปขอให้โรงสีนั้นลดราคาค้าปลีกข้าวด้วยนะคะจากประเด็นเศรษฐกิจต่างๆนะคะช่วงหน้าเรากลับมามาโฟกัสเรื่องการลงทุนกันบ้างดีกว่าเตรียมพร้อมสำหรับปีหน้ากันเลยค่ะเราจะมาเคาะหุ้นแกร่งสำหรับปีหน้ากันค่ะ อยู่กับ Money Today กันต่อค่ะ ช่วงนี้เรามาเจาะมาดูทิศทางการลงทุนในบ้านเรากันบ้างนะคะ ก็ในเวลาที่เหลืออีกไม่กี่วันจะสิ้นปี และก้าวข้ามไปถึงปีใหม่ จะมีอะไรที่ต้องจับตาเป็นพิเศษหรือไม่นะคะ คืนนี้เราอยู่กับคุณประกิตสิริวัฒนเกต กรรมการผู้จัดการบริษัทหลักทรัพย์จากการกองทุน Merchant Partner จำกัดค่ะ สวัสดีค่ะคุณประกิต
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะ ทักทายกันเลยนะคะ แล้วก็คำถามแรกเลยค่ะอีกไม่กี่วันจะสิ้นปีแล้ว ช่วงเวลาที่เหลืออยู่ตอนนี้ค่ะ จากคริสต์มาสไปถึงปีใหม่ มีประเด็นอะไรที่นักลงทุนยังคงต้องจับตาเป็นพิเศษสำหรับการลงทุนในช่วงนี้ไหมคะ
ก็ช่วงนี้คงคงไม่ได้มีอะไรนะครับ อย่างแรกเนี่ย บรรยากาศการลงทุนทั้งใน ตลาดหุ้นสหรัฐหรือในเอเชียเนี่ยก็น่าจะเข้าสู่สภาวะสภาวะเงียบสงบนะครับ ก็คือมันจะค่อนข้างมีมูลค่าการซื้อขายเบาบางเงียบๆไปจนถึงช่วงคริสต์มาสนะครับ แต่ผมเดาว่าหลังจากช่วงคริสต์มาสมาเนี่ยนะครับตั้งแต่คริสต์มาสเป็นต้นไปเนี่ยน่าจะเริ่มได้เห็นนะครับเม็ดเงินเนี่ยเคลื่อนไหวเข้ามาในตลาดหุ้นบ้างนะครับซึ่งมันเป็นสิ่งที่มักจะเกิดขึ้นในทุกๆปีนะครับคือต่างชาติเนี่ยจะเคลียร์ของออกก่อนคริสต์มาสแต่พอหลังคริสต์มาสเนี่ยก็จะมีเงินไหลกลับเข้ามานะครับ
ก็แปลว่ายังคงเป็นเวลาที่อาจจะเงียบๆอยู่นะคะได้ลุ้นกันต่อในช่วงปลายปีนิดหน่อย แต่ว่าถ้าคุณประกิตประเมินสำหรับภาพรวมของปีหน้าล่ะคะ มีความหวังยังไงบ้าง ถ้าหากมองในแง่บวก แล้วก็ในแง่ของความท้าทายสำหรับการลงทุนในปี สองพันยี่สิบสี่ นี้ค่ะ
ก็ประเด็นบวกเนี่ยก็จะมีเรื่องใหญ่อยู่เรื่องนึงก็คือเรื่องของธีม rate cut นะครับก็คือ Central Bank ธนาคารกลางทั่วโลกเนี่ยปรับลดดอกเบี้ยนโยบาย อันนี้เกิดขึ้นแน่ ทีนี้หลังจากเกิดปรับลดดอกเบี้ยนโยบายอะไรจะเกิดขึ้นตามมานะครับมีความเป็นไปได้สูงนะครับว่าเม็ดเงินนะที่ก่อนหน้านี้เนี่ยเขาเข้าเข้าไปสู่พวก money market นะครับในตลาด money market เนี่ยกองทุนตลาดเงินเนี่ย เม็ดเงินเข้าไปสู่ตลาดนี้เนี่ยกว่าหกล้านล้านเหรียญนะทำ new high record เป็นประวัติการณ์ ถ้าหากดอกเบี้ยมีการปรับลดลงเนี่ยเงินตรงนี้มันต้องระบายออกมานะครับก็คาดการณ์กันว่าน่าจะระบายออกมาเข้าอะไรบ้างเข้าตราสารหนี้และก็เข้าตลาดหุ้นนะครับแล้วพอเข้าตลาดหุ้นเนี่ยถามว่าเข้าตลาดไหนแน่นอนว่าก็คงต้องเข้าตลาดที่มันมีภาพของการเติบโตที่แข็งแกร่งที่สุดนั่นก็คือตลาดหุ้นสหรัฐนะครับรองลงมาก็อาจจะต้องเป็นพวกเอ North Asia แต่อย่างไรก็ตามเขาก็เริ่มมีการมองกันว่าไม่แน่นะตลาดที่เขาเล็งๆกันว่าน่าจะมีเงินเข้ามาก็คือ emerging market นะครับโดยเฉพาะ Asia emerging market และเป็นไปได้นะโดยพวกกลุ่มประเทศที่มัน laggard นะ laggard ในที่นี้ก็หมายความว่า ยังไม่ได้ปรับเพิ่มขึ้นเลยนะแต่ทิศทางการเติบโตเศรษฐกิจเนี่ยคาดหวังได้นะครับอย่างเช่นไทยก็ถือว่าเป็นหนึ่งในทางเลือกนะครับที่เขาเล็งๆกันว่าน่าจะมีเงินเข้ามาอ่านี่คือประเด็นบวก นะครับนอกจากไทยแล้วก็จะมีอินเดียอินโดนีเซียนะที่เขามองบวกกันในปีหน้านะครับอย่างไรก็ตามเนี่ยเราก็ต้องมองที่ประเด็นลบด้วยประเด็นลบที่เป็นความเสี่ยงมากที่สุดในปีหน้าก็คงเป็นเรื่องของความเสี่ยงในเรื่องของเอ่อ recession นะครับจะเป็น hard landing หรือ soft landing ก็ยังไม่รู้ต้องรอดูนะแต่เศรษฐกิจโลกปีหน้าเนี่ยจะเติบโตน้อยกว่าปีนี้เอ่อค่อนข้างแน่นี่คือสิ่งที่ทุกคนกังวลนะครับ
ก็แปลว่าถ้ามองในแง่มุมบวกไทยเราก็ยังพอมีโอกาส แต่แง่ลบเองก็ต้องคงต้องจับตาใช่ไหมคะว่าจะเกิด recession หรือว่าถดถอยจะเป็น hard หรือว่าเป็น soft กันแน่นั่นเองนะคะ แล้วถ้าหากมองไปถึงเรื่องของปัจจัยในประเทศบ้างล่ะคะ มีจุดไหนที่รู้สึกว่าถ้ามันเกิดขึ้นได้จริง หรือว่าถ้ายังมีอยู่เนี่ยน่าจะเป็นเรื่องดีสำหรับนักลงทุนไทยในบ้านเรากันบ้างคะ
ปัจจัยในประเทศผมว่าปีหน้าเนี่ยเราเราต้องติดตามอยู่สองเรื่องนะครับก็คือเรื่องการพิจารณางบประมาณปีหกเจ็ด นะครับแน่นอนว่าเขาก็คงเอาเรื่องของตัว Digital Wallet เนี่ยเข้าสภาด้วยนะครับและถ้าเกิดสภามีการอนุมัติผ่านนะเราก็คงต้องติดตามดูว่าจะมีการยื่นร้องเรียนไปยื่นต่อศาลรัฐธรรมนูญในการวินิจฉัยหรือไม่ถ้าไม่มีแล้วเราได้ได้เงินกว่าห้าแสนล้านมาใช้ในโครงการ Digital Wallet เนี่ยอันนี้ก็จะคาดหวังเรื่องการกระตุ้นเศรษฐกิจในระยะสั้นได้ นะครับแต่ถ้าหากไม่มีก็ไม่ใช่เป็นเรื่องใหญ่นะแต่อย่างน้อยถ้ามีเนี่ยมันก็จะพอแบบมีเรื่องมีเรื่องกระตุ้นได้บ้างนะครับอันนี้ที่หนึ่งนะครับอันที่สองเนี่ยนะครับก็คือเรื่องของการเมืองนะครับการเมืองในประเทศเนี่ยน่าจะมีความเข้มข้นดราม่านะครับโดยเฉพาะตั้งแต่มกราคมนี้เป็นต้นไปนะมกราคมที่จะถึงนี้เนี่ยวันที่ยี่สิบสี่มกราคมก็ดราม่าแล้วนะครับศาลรัฐธรรมนูญก็นัดฟังคำวินิจฉัยนะครับในคดีนะครับปมประเด็นที่คุณพิธาเนี่ยถือครองหุ้นสื่อหรือไม่นะครับอ่านะครับก็คือถือครองหุ้นไอทีวีเนี่ยมันเป็นสื่อหรือไม่นะครับแล้วก็ในเดือนพฤษภาคมก็ต้องติดตามด้วยนะเป็นช่วงเวลาที่สวปัจจุบันเนี่ยนะที่ดำรงตำแหน่งอยู่เนี่ยจะไม่สามารถที่จะมีส่วนร่วมในการโหวตเลือกตัวนายกรัฐมนตรีได้การเปลี่ยนแปลงทางการเมืองอาจจะมีเกิดขึ้นไหมนะฮะมันก็จะมีความดราม่าในช่วงนั้นก็ต้องเป็นเรื่องที่ต้องติดตามกันนะครับอื่นๆก็คงเป็นเรื่องของทิศทางนะการเติบโตเศรษฐกิจในประเทศนะครับแล้วก็เรื่องของความเสี่ยงเรื่องของ geopolitics นะครับปีหน้าจะเป็นปีที่เรียกได้ว่า geopolitics โดยเฉพาะในโซนของตะวันออกกลางนะครับอย่างเช่นเรื่องของอิสราเอล แต่ว่าถ้าในส่วนของรัสเซียยูเครนเนี่ยต้องจับตาให้ดีเพราะมันอาจจะมี game change นะมันมีสงครามมาแล้วสองปีแล้วนะครับปีหน้าก็อาจจะได้เห็น ท่าทีที่เปลี่ยนแปลงไปอาจจะมีเรื่องของการเจรจานะครับในการที่จะ สงบศึกกันก็ถ้าจะมีอะไรก็อยู่ที่ปีหน้ารวมไปถึงปีหน้าจะเป็นปีแห่งการเลือกตั้งของหลายๆประเทศเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐนะครับเลือกตั้งประธานาธิบดีอินเดียอินโดนีเซียขออภัยถ้าเป็นอินเดียเนี่ยเลือกตัวนายกรัฐมนตรี นะครับก็ปีหน้าก็จะเป็นปีที่มีเรื่องให้ลุ้นเยอะครับ
โอ้โห
นะครับ
ฟังดูน่าสนใจทั้งนั้นเลยนะ บ้านเราเองเห็นเงียบๆจริงๆก็มีหลายประเด็นนะ ก็ลืมไปเหมือนกันเรื่องของการเมืองด้วยนะคะ แล้วก็เรื่องของ Digital Wallet ทีนี้ถ้านักลงทุนฟังอย่างนี้แล้ว กลยุทธ์การลงทุนที่เหมาะสมจะเป็นอย่างไรบ้างคะ รวมถึงขอหุ้นแกร่งสำหรับปีหน้าด้วยค่ะ
ก็ โดยภาพรวมแล้วเมืองไทยยังมีความเสี่ยงนะครับโดยเฉพาะความเสี่ยงเรื่องของการเจริญเติบโตความการเจริญเติบโตทางด้านเศรษฐกิจ แม้ว่าเราจะมีการคาดการณ์ว่าปีหน้าเราอาจจะเติบโตในระดับ สามจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ถ้ามี Digital Wallet ถ้าไม่มี Digital Wallet เอาอาจจะเติบโตในระดับ สามจุดสอง เนี่ย มันก็ยังมีความเสี่ยงว่าอาจจะต้องมีการถูกปรับลดนะฮะคาดการณ์หรือ revise เอ่อ revise down ลงมานะครับปรับลดคาดการณ์เพราะว่าก็เศรษฐกิจเรามันค่อนข้าง คาดการณ์มักจะคาดการณ์ดีตอนต้นปีแต่สุดท้ายแล้วก็มักจะไม่ได้ดีอย่างนั้นนะครับ ก็ยังเป็นสิ่งที่ต้องระวังและการลงทุนเนี่ยผมก็เลยคิดว่า
อืม
เราคงวาดภาพวาดภาพวาดภาพฝันดีๆยาวๆเนี่ยไม่ได้นะครับถ้าจะคาดหวังอะไรเนี่ยอาจจะคาดหวังได้เฉพาะในช่วงแบบสี่เดือนแรกของของปี ผมยังเชื่อว่าสี่เดือนแรกของปีเนี่ยตลาดหุ้นไทยอาจจะมี เซ็ต Index อาจจะมีความพยายามในการฟื้นตัวได้นะครับ หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบสี่ จุด อาจจะได้เห็นก่อนสิ้นปีนี้
ค่ะ
ครับแล้วปีหน้าเนี่ยมันก็อาจจะลุ้นไปที่ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบแปด จุดนะครับ
ค่ะ
upside มันได้แค่นั้นนะครับแล้วหุ้นที่เราน่าจะต้องมีผมก็เน้นไปที่the laggard หลายๆตัวนะครับที่โดนขยี้ในปีนี้เช่น เอ โอ ที ไอ วี แอล จี พี เอส ซี เอส ซี จี พี ติดล้อนะครับ บี ซี เอช นะครับ Home Pro นะครับ Land and House พวกนี้เป็นหุ้นที่น่าเก็บสะสมนะครับขออภัยลืมอีกสองตัวนะครับคือ ซี บี จี กับ เอส ซี บี ด้วย
อืม
ครับ
ค่ะ
ถือว่าเป็นชุดที่พึ่งพาได้นะครับ
ค่ะ ขอบคุณมากนะคะ คุณประกิตสิริวัฒนเกตนะคะ กรรมการผู้จัดการบริษัทหลักทรัพย์จัดการกองทุน Merchant Partner จำกัดนะ วันนี้ประเด็นได้ฟังน่าสนใจมากเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับ
อ่ะ ก็ถือว่านักลงทุนไทยหวังได้ฝันได้อย่างน้อยระยะสั้นไว้ก่อน สี่ เดือนในปีหน้านะคะ ก็ยังคงมีความหวังแล้วก็ตั้งสติกันหลายประเด็นที่ต้องจับตาแล้วก็ระวังกันต่อค่ะ แต่ว่าเดี๋ยวตอนนี้เราพักกันก่อนสักครู่เดียว ช่วงหน้ากลับมา Money Today มีข่าวน่าสนใจมาฝากกันต่ออีกค่ะ
ข้อมูลโดยการเงินธนาคาร
ตามข่าวกันต่อเลยค่ะ มีกิจกรรมดีๆมาฝากกันนะคะ เอาใจสายช้อปปิ้งด้วยค่ะ เพราะว่าทางธนาคารกรุงเทพและเดอะมอลล์กรุ๊ปนะคะ ได้จัดงานเฉลิมฉลอง เปิดตัวบัตร Bangkok Bank M Visa ค่ะ แล้วก็มีการดึงดาราหนุ่มนะคะ คุณไบรท์วชิรวิทย์สร้างตำนานนักช็อปรุ่นใหม่ ติดตามรายละเอียดกันได้เลยค่ะ
หลังจากเปิดตัวความร่วมมืออย่างยิ่งใหญ่ระหว่างธนาคารกรุงเทพ ธนาคารพาณิชย์ชั้นนำระดับภูมิภาค ที่มีมูลค่าสินทรัพย์รวมขนาดใหญ่อันดับหนึ่งของไทย กับ เดอะมอลล์ กรุ๊ป เจ้าของและผู้พัฒนาโครงการค้าปลีกชั้นแนวหน้าของไทย ที่มีประสบการณ์มายาวนานกว่า สี่สิบสอง ปี ผสาน digital banking และไลฟ์สไตล์ช้อปปิ้งเข้าด้วยกัน ภายใต้คอนเซปต์ The Legendary เพื่อตอบทุกโจทย์ความต้องการนักช็อป ผ่านบัตร Bangkok Bank M Visa ครอบคลุมทั้งบัตรเครดิต บัตรเดบิต บัตรพรีเพด gift card และบัตรกดเงินสด เพื่อมอบสิทธิประโยชน์ทุกไลฟ์สไตล์การช็อปให้กับลูกค้า เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคมที่ผ่านมา ในวันที่ ยี่สิบ พฤศจิกายน ธนาคารกรุงเทพร่วมกับ เดอะมอลล์ กรุ๊ป จัดงานเฉลิมฉลองความร่วมมือครั้งยิ่งใหญ่ในการเปิดตัวบัตร Bangkok Bank M Visa อย่างเป็นทางการภายใต้คอนเซปต์ The Legendary ตำนานนักช็อปยุคใหม่ไบรท์กว่าเดิม ณ ควอเทียร์ อเวนิว ศูนย์การค้า ดี เอ็ม ควอเทียร์ โดยได้รับเกียรติจากคุณชาติสิริโสพลพนิษฐ์กรรมการผู้จัดการใหญ่ธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน ขึ้นกล่าวแสดงความยินดีในความร่วมมือระหว่างธนาคารกรุงเทพกับ เดอะมอลล์ กรุ๊ป ในการสร้างสรรค์บัตรเครดิต และบัตรเดบิต Bangkok Bank M Visa ที่จะเป็น Payment Solution พร้อมตอบสนองทุกไลฟ์สไตล์ของคนยุคใหม่ ด้านคุณสุภลักษณ์อัมพุทธประธานกรรมการบริหารบริษัทเดอะมอลล์กรุ๊ปจำกัด รู้สึกยินดีและเป็นเกียรติที่ได้ร่วมกับธนาคารกรุงเทพในฐานะเพื่อนคู่คิดและพันธมิตรที่แข็งแกร่ง ในการเปิดตัวโครงการ Bangkok Bank M ที่จะช่วยยกระดับและขับเคลื่อนเศรษฐกิจไทย พร้อมเปิดตัวพรีเซนเตอร์หนุ่มสุดฮอตแห่งปีไบรท์วชิรวิทย์พร้อมด้วยเหล่าดาราเซเลบริตี้ระดับท็อปของเมืองไทย และได้รับเกียรติจากพันธมิตรทางธุรกิจ บรรดาแขกผู้มีเกียรติจากหลากหลายวงการมาร่วมเฉลิมฉลองอย่างคับคั่ง สะท้อนภาพลักษณ์เหนือระดับของบัตร Bangkok Bank M Visa
งานเปิดตัวของบัตร Bangkok Bank M Visa เป็นที่ได้รับความนิยมนะจากผู้ที่ได้รับเชิญนะมานะก็มีทั้งผู้บริหารนะของทั้งสองฝ่าย แล้วก็มีแขกรับเชิญที่เป็น top spender นักข่าวนะก็มา ร่วมแสดงความยินดีนะกับการเปิดงานครั้งนี้ ดารานักแสดงก็ได้มา ร่วมสร้างความสนุกสนานนะฮะให้กับผู้ร่วมงาน
ครั้งนี้นะคะต้องบอกเป็นงาน Grand Opening นะคะอย่างเป็นทางการนะคะก็คือกับ Public เลยนะคะในส่วนของ Bangkok Bank M Visa นะคะก็สำหรับบัตรธนาคารนะคะกรุงเทพกับร่วมกับ The Mall Group ใบนี้นะคะก็ต้องบอกว่ามีสิทธิประโยชน์มากมายนะคะคอนเซปต์ชื่อ The Legendary เพราะเราเชื่อว่าวันนี้คนรุ่นใหม่นะคะหรือคนรุ่น even รุ่นแบบที่อาจจะเป็น Gen X Gen Y หรือ even อย่าง Alpha เองเนี่ยก็อยากสร้างตำนานให้ตัวเองนะคะแล้วเราก็อยากจะให้มีตำนานนักช็อปนะคะสำหรับคนยุคนี้นะคะไม่ว่าคุณจะอยู่ gen ไหนนะคุณคุณก็เป็นนักช็อปยุคนี้ได้นะคะ
บรรยากาศการเปิดตัวจัดขึ้นอย่างยิ่งใหญ่ เริ่มด้วยการแสดงจากเหล่าศิลปินดาราเซเลบริตี้คนดัง แฟชั่นโชว์จาก Legendary ชั้นนำของเมืองไทย และเปิดตัวภาพยนตร์โฆษณาแคมเปญ The Legendary ตำนานนักช็อปยุคใหม่ไบรท์กว่าเดิม โดยไบรท์วชิรวิทย์ซุปตาหนุ่มที่เปรียบเสมือนตำนานของคนยุคใหม่ รับชมพร้อมกันครั้งแรกในประเทศไทยในงานนี้
คุณไบรท์นี่ถือว่าเป็น legendary นะฮะของคนไทยนะฮะก็ถือว่าเป็นผู้ที่ มีบุคลิกนะแล้วก็มีความสามารถพิเศษก็เชื่อว่า คุณไบรท์เองจะเป็น brand ambassador นะให้กับบัตร Bangkok Bank M Visa ได้เป็นอย่างดีครับ
สำหรับบัตร Bangkok Bank M Visa นะครับก็จริงๆจริงๆตอบโจทย์ครับตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ผมมากๆเพราะว่าผมเนี่ยเป็นคนที่ชอบช้อปปิ้งอยู่แล้ว แล้วก็มีโอกาสได้ทำงานแบบ ในประเทศด้วยต่างประเทศด้วยเราก็บินบ่อยแล้วเราก็ช็อปบ่อยด้วยอะไรเงี้ยก็คือเหมือนบัตรใบนี้มันตอบโจทย์ภายในใบเดียวเลยสำคัญนะครับสิทธิพิเศษเยอะมากก็คือ Bangkok Bank M Visa ทุกคนสบายใจได้ในการใช้บัตร Bangkok Bank M Visa ครับ
บัตร Bangkok Bank M Visa มอบสิทธิประโยชน์ตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์นักช็อป ด้วยส่วนลดสูงสุด สิบเปอร์เซ็นต์ รับคะแนน M Point สูงสุด สี่ เท่า ใช้คะแนน สอง เท่าของยอดซื้อลดเพิ่มอีก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ พร้อมบริการพิเศษทั้งในห้าง นอกห้าง และการเดินทางต่างประเทศ ตั้งเป้าบัตรเครดิตและเดบิต Bangkok Bank M Visa จำนวน สอง ล้านใบภายใน ห้า ปี
ตั้งแต่เปิดไปการแถลงข่าวไปคราวที่แล้วนะก็ได้รับ ความนิยมนะฮะแล้วก็ได้รับความสนใจนะจากนักช็อปเป็นจำนวนมากครับ การเปิดรับสมัครนะบัตร Bangkok Bank M Visa เนี่ยเริ่มอย่างเป็นทางการคือวันที่หนึ่ง December การเปิดรับสมัครเนี่ยก็มีโปรโมชั่นนะด้วยนะว่าถ้ามีการใช้จ่ายนะภายใน หกสิบ วันหลังจากที่ได้รับบัตรนะก็จะได้กระเป๋าเดินทางในช่วงในการช้อปปิ้งนะช่วงนี้นะใน สาม เดือนแรกเนี่ยนะก็จะได้ point ห้า เท่า ก็ถือว่าเป็นการ เฉลิมฉลองนะในการออกบัตรครั้งนี้ครับ
บัตรเครดิตใบนี้นะคะ หรือบัตรเดบิตด้วยนะคะ ก็จะเป็นอีกบัตรหนึ่งนะคะ ในใจนักช็อปนะคะ ยุคนี้นะ เพราะว่าเราก็มีร่วมนะคะกับห้างเยอะแยะมากมายนะคะ ในต่างประเทศด้วยนะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครเดินทางไปญี่ปุ่น ไปฝรั่งเศสนะคะ แล้วก็ไปมาเลเซียนะคะ ไปไต้หวันและอีกหลาย ๆ ประเทศเลยนะคะ เรามีเครือข่ายห้างเยอะแยะมากมายนะ ที่จะให้ส่วนลดหรือว่าให้ ต้องบอกว่า privilege
ในโอกาสเปิดตัวบัตรใหม่ครั้งนี้ธนาคารได้จัดโปรโมชั่นพิเศษเพื่อกระตุ้นการรับรู้และเชิญชวนให้ลูกค้ามาสมัครบัตรใหม่พร้อมรับสิทธิประโยชน์พิเศษอื่นๆอีกมากมายผู้ที่สนใจสามารถสมัครบัตรเครดิตและบัตรเดบิต Bangkok Bank M Visa ได้ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปที่ธนาคารกรุงเทพทุกสาขาบูธ Bangkok Bank M ภายในห้างเดอะมอลล์ทุกสาขา Emporium M Quartier M Sphere และพารากอนหรือ Bangkok Bank Mobile Banking
เป็นอีกหนึ่งทางเลือกในการช้อปปิ้งที่น่าสนใจมากๆเลยนะคะ โดยเฉพาะแฟนคลับของน้องไบรท์นั่นเองนะคะ ก็ใครที่สนใจติดต่อสอบถามกันได้ทางธนาคารกรุงเทพเลยค่ะ ทั้งหมดนี้คือเรื่องราวข่าวสารที่นำมาฝากกันนะคะสำหรับ Money Today ทันโลกการเงินค่ะ หมดเวลาแล้วนะคะ ขอบพระคุณสำหรับการรับชมและติดตาม ดิฉัน แนส ที่คำพร และทีมงานลาไปก่อน เจอกันใหม่วันพรุ่งนี้สี่ทุ่ม สวัสดีค่ะ